สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 11 เรื่องอาหารสุขภาพเพื่อชีวิต วันนี้เวลา 8:34 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ทรงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 11 ซึ่งสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านอาหารและโภชนาการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยปีนี้จัดขึ้นในหัวข้ออาหารสุขภาพเพื่อชีวิต เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานด้านอาหาร โภชนาการและสุขภาพ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และเผยแพร่ผลงาน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง อันนำไปสู่การปฏิบัติในการลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วยจากการรับประทานอาหาร และเพื่อสุขภาวะที่ดีของร่างกาย โอกาสนี้ทรงฟังการบรรยายพิเศษเรื่องระบบอาหารเพื่อสุขภาพโดยศาสตราจารย์วิสิทธิ์ จวสิทธิ์ที่ปรึกษาสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งบรรยายเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การจัดการด้านอาหารของประเทศไทยฉบับที่ 2 ปี 2560 ถึงปี 2579 ที่มุ่งชี้นำให้อนาคตการจัดการระบบอาหารของชาติ โดยเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่มีความรอบรู้ในบทบาทและหน้าที่ของตน และมีความตระหนักร่วมในจุดหมายเดียวกัน คือคุณภาพชีวิตที่ดีของประชากรโดยรวมซึ่งได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแนวปฏิบัติ มีตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน อาทิ ความหลากหลายทางชีวภาพ การผลิตอาหารที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การลดการสูญเสียในห่วงโซ่อาหาร และการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน ซึ่งภายในงานมีนิทรรศการนำเสนอผลงาน และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเรื่อง นวัตกรรมด้านอาหารและโภชนาการ 4.0 อาทิ การเฝ้าระวังภาวะโภชนาการตั้งแต่แรกเกิดถึง 18 ปี ตลอดจนแอปพลิเคชันให้ความรู้ด้านโภชนาการทุกกลุ่มวัย รวมทั้งนิทรรศการจากหน่วยงาน องค์กร และสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่นักโภชนาการ ผู้สนใจเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพระราชวังปีเตอร์ฮอฟพระราชวังฤดูร้อนของราชวงศ์รัสเซียที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยประทับเมื่อครั้งเสด็จประพาสรัสเซียเมื่อ 120 ปีที่แล้ว
วันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 เวลา 11:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธรัฐรัสเซีย ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 4 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร พระราชวังปีเตอร์ฮอฟ พระราชวังปีเตอร์ฮอฟเป็นพระราชวังฤดูร้อนที่สมเด็จพระจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชทรงสร้างขึ้น ได้รับขนานนามว่าเป็นพระราชวังแวร์ซายส์ของรัสเซีย พระราชวังปีเตอร์ฮอฟมี 3 ส่วนได้แก่ แกรนด์พาเลส สวนบนและสวนล่าง ที่สวนล่างมีเรือนกระจกและน้ำพุไทรทัน น้ำตกหมากรุก มีมังกร 3 ตัวพ่นน้ำอยู่ด้านบน น้ำพุโรมัน อนุสาวรีย์พระเจ้าปีเตอร์มหาราช พระตำหนักมองเปลชี ซึ่งตั้งอยู่ติดอ่าวฟินแลนด์ ทะเลบอลติก ด้านหน้าแกรนด์พาเลสมีบันไดน้ำตกสูง 16 เมตร กลางบันไดน้ำตกมีอุโมงค์สร้างเลียนแบบชาโตเดอมาลีของฝรั่งเศส ที่อ่างน้ำพุด้านล่างมีรูปสลักแซมสันใช้มือเปล่าง้างปากสิงโต สร้างขึ้นมาปีพุทธศักราช 2273 แสดงถึงชัยชนะของรัสเซียเหนือสวีเดนในสมรภูมิโปลตาวาที่ทะเลบอลติก ระบบน้ำพุที่สวนแห่งนี้อาศัยกฎแรงดันน้ำในพื้นที่ต่างระดับไม่ได้ใช้เครื่องจักรกล พระราชวังปีเตอร์ฮอฟเป็นพระราชวังที่ผสมผสานระหว่างศิลปะเรเนซองส์รัสเซีย บาร็อก และคลาสสิก ใช้สถาปนิก วิศวกร จิตรกร และประติมากรที่มีชื่อเสียงจากทั่วยุโรป มีห้องต่างๆได้แก่ ท้องพระโรงกลางใช้ในงานพิธีการต่างๆ เชสมาฮอลล์แสดงภาพวาดเพื่อระลึกถึงสงครามเชสมาที่รัสเซียชนะตุรกีปลายคริสตศตวรรษที่ 17 Portrait Hall แสดงภาพวาดสตรี ฝีมือนายปิเอโตรโรตริ จิตรกรชาวอิตาลี ห้องอาหารสีขาว แสดงเครื่องใช้บนโต๊ะแบบ Russian set ส่วนที่ประทับฝ่ายในหรือ private zone มีห้องพักพระอิริยาบถของฝ่ายใน ห้องพักของพระจักรพรรดินีอลิซาเบธ ห้องฉลองพระองค์ ห้องทรงพระอักษรของพระจักรพรรดินีแคทเธอรีน ที่ประทับส่วนหน้าเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จประพาสรัสเซีย ปัจจุบันปรับปรุงใช้เป็นห้องแสดงดนตรี ถัดไปเป็นห้องนางสนองพระโอษฐ์ ห้องบรรทมของสมเด็จพระจักรพรรดินีอันนาแห่งราชวงศ์โรมานอฟ ห้องทรงพระอักษรของสมเด็จพระจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชตกแต่งด้วยไม้โอ๊กและโถงบันไดไม้โอ๊กซึ่งเป็นบันไดเก่าแก่ตั้งแต่เริ่มสร้างพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ ปกติไม่เปิดให้ผู้คนเข้าชม เวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโบสถ์ปีเตอร์และพอล ตั้งอยู่ในเขตป้อมปราการปีเตอร์และพอล สมเด็จพระจักรพรรดิปีเตอร์มหาราชทรงดำริให้สร้างโบสถ์นี้ขึ้นเมื่อปี 2255 เป็นโบสถ์นิกายรัสเซียนออร์โธดอกซ์ สร้างเพื่อรำลึกถึงนักบุญปีเตอร์และพอล ต่อมาใช้เป็นที่ฝังพระบรมศพและพระศพของสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีและพระราชวงศ์ในราชวงศ์โรมานอฟ อาคารสร้างเลียนแบบโบสถ์นิกายโปรเตสแตนต์ในยุโรปตะวันตก ภายในเป็นศิลปะแบบบาร็อก ศตวรรษที่ 18 ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ดูแลบูรณะให้คงความงดงาม และเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้เมื่อปีพุทธศักราช 2551 เวลา 19:45 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องบอลรูมโรงแรมโฟร์ซีซั่นส์ไลออนพาเลส นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทปตท.สผ.จำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน สถาบันวิทยาสิริเมธี และโรงเรียนกำเนิดวิทย์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสหพันธรัฐรัสเซีย ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของกลุ่มปตท.ระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 กลุ่มปตท.ตระหนักว่าการจัดการศึกษาด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญในเวลานี้ต่อความมั่นคงและความยั่งยืนทางทรัพยากรด้านพลังงาน ต้องอาศัยความรู้เชิงทฤษฎีและปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ดี จึงจะประกันได้ว่าการพลังงานจะเป็นประโยชน์อย่างยั่งยืน และมีนวัตกรรมใหม่ๆ ทดแทนพลังงานแบบเก่า สถาบันวิทยาสิริเมธีและโรงเรียนกำเนิดวิทย์ที่กลุ่มปตท.ตั้งขึ้นเมื่อปี 2558 จึงเป็นจักรกลหลักที่บริษัทสนับสนุนและตั้งใจสร้างให้เป็นผลสำเร็จ เพื่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศชาติ และเพื่อสร้างนักเรียนที่เชี่ยวชาญ และนักวิจัยชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีให้ประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ในช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายของสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆสำหรับรายการ To Be Number One Variety นี้กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกและเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยโดยจะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเวลา 20:30 น.ทุกวันเสาร์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงานในดวงใจนิรันดร์ Still on My Mind วันนี้เวลา 15:12 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเป็นประธานเปิดงานในดวงใจนิรันดร์ Still on My Mind ซึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยถ่ายทอดผ่าน 9 กิจกรรมอาทินิทรรศการความดีตามพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและการแสดงดนตรี Music for Our King ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการธนบัตรเหรียญกษาปณ์สแตมป์ในสมัยรัชกาลที่ 9 โดยจัดแสดงธนบัตรฉบับแรกในรัชกาลซึ่งเป็นธนบัตร 9 ชนิดราคา 50 สตางค์ฉบับจริงซึ่งมีลักษณะพิเศษคือไม่ปรากฏพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ 9 ไม่มีชื่อผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและไม่มีลายน้ำโดยปกติธนบัตรชนิดนี้จะเผยแพร่ผ่านภาพโปสเตอร์เท่านั้น นอกจากนี้ยังจัดแสดงธนบัตรชนิดราคาสูงสุดของประเทศไทยคือธนบัตร 500,000 บาทและจัดแสดงเหรียญบาทแรกรวมถึงสแตมป์ชุดแรกในรัชกาลที่ 9 ตลอดจนงานประติมากรรม 33 ชิ้นที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพรวมทั้งนิทรรศการ 99 พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและนิทรรศการทัศถิตในธรรมนิรันดร์เป็นต้น
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงติดตามความก้าวหน้างานหลักสูตรโรงเรียนชาวนาในโครงการสแตรอาทิตยาจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา 15:20 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังโครงการสแตรอาทิตยาอ่างเก็บน้ำอำปึลอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนชาวนาที่จังหวัดสุรินทร์มณฑลทหารบกที่ 25 และหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้การผลิตข้าวและถ่ายทอดภูมิปัญญาให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนและเป็นแหล่งผลิตชาวนามืออาชีพโดยมีแนวทางการดำเนินงานตั้งแต่เริ่มต้นการเก็บเกี่ยวจนถึงการตลาดซึ่งมีวิทยากรจากหน่วยงานภาครัฐและปราชญ์ชาวนาไปถ่ายทอดความรู้เปิดดำเนินงานเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมามีฐานการเรียนรู้การเกษตรครบทุกด้านรวม 6 ฐานอาทิฐานความรู้เรื่องข้าวประเพณีวัฒนธรรมและการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวการให้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะทางสรีรวิทยาของข้าวปฏิทินแสดงระยะเวลาการเจริญเติบโตฐานทรัพยากรดินการรักษาและการฟื้นฟูดินให้ความรู้เกี่ยวกับดินตั้งแต่การตรวจสอบและประเมินความอุดมสมบูรณ์ของดินรวมถึงการเตรียมดินเพื่อการปลูกข้าวฐานระบบนิเวศแปลงนาและการป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูข้าวที่ผ่านมามีเกษตรกรและหน่วยงานที่สนใจเข้าไปเยี่ยมชมและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในการนี้ทรงเพาะเมล็ดพันธุ์ผักแบบหยอดหลุมและการเพาะกล้าแบบโรยเมล็ดตลอดจนทรงปลูกกล้าผักลงในกระถางทั้งนี้ได้มีการจัดทำหลักสูตรการผลิตข้าวสำหรับใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนชาวนาสนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมี 3 หลักสูตรได้แก่หลักสูตรต้นทางมี 10 หลักสูตรอาทิการทำบัญชีครัวเรือนการตรวจวิเคราะห์ดินแบบอินทรีย์และแบบเคมีการเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังเก็บเกี่ยวการเลี้ยงปลาในนาข้าวและการเลี้ยงสัตว์ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลักสูตรกลางทางมี 3 หลักสูตรได้แก่การแปรรูปข้าวและการสร้างมูลค่าเพิ่มการบรรจุภัณฑ์ข้าวและการจัดทำบัญชีครัวเรือนส่วนหลักสูตรปลายทางมี 3 หลักสูตรได้แก่การตลาดและช่องทางการจำหน่ายการเชื่อมโยงการตลาดและการทำบัญชีครัวเรือนซึ่งหลักสูตรกลางทางและหลักสูตรปลายทางจะเป็นหลักสูตรบังคับคาดว่าจะเริ่มเปิดสอนได้ในปลายปีนี้ และก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จภายในโครงการด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำซุ้มประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อให้ประชาชนวางพวงมาลัยกราบถวายสักการะ โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพระราชหฤทัยและทรงเห็นถึงความรักความอาลัยของประชาชนต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและไม่สามารถเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังได้อย่างทั่วถึงเนื่องจากต้องจัดเตรียมพื้นที่สำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประดิษฐานณซุ้มที่กำแพงพระบรมมหาราชวังระหว่างประตูมณีนพรัตน์และประตูวิเศษชัยศรีถนนหน้าพระลานเพื่อให้ประชาชนได้ไปวางพวงมาลัยกราบถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ โดยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์เดียวกับที่ประดิษฐานบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท โดยประชาชนที่จะเดินทางไปให้เดินมาจากโรงแรมรัตนโกสินทร์เข้าถนนอัสดางริมคลองหลอดเลี้ยวขวาข้ามสะพานหลังศาลหลักเมืองผ่านจุดคัดกรองแล้วเดินผ่านถนนระหว่างศาลหลักเมืองกับกระทรวงกลาโหม ส่วนประชาชนที่มาจากท่าช้างหรือท่าพระจันทร์ให้เดินเข้าสู่จุดคัดกรองบริเวณท่าช้างถนนหน้าพระลานซึ่งจะเริ่มเปิดให้เข้ากราบถวายสักการะได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปตลอด 24 ชั่วโมงยกเว้นวันที่ 15 วันที่ 21 และวันที่ 22 ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นวันซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพซึ่งจะเปิดให้เข้ากราบถวายสักการะได้หลังเสร็จสิ้นการซ้อมริ้วขบวน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุรพรพร้อมมูลผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานยุทธนาทองอินตำแหน่งพลนำสารชุดปฏิบัติการที่1กองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่3กรมทหารพรานและอาสาสมัครทหารพรานมาฮามะรีซันตาเยะตำแหน่งพลลาดตระเวนชุดปฏิบัติการที่1กองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่3กรมทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่เดินเท้าตรวจสอบเส้นทางถนนหมายเลข 42 บริเวณบ้านซูโวหมู่ 3 ตำบลกายมาดี อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2560 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่อาสาสมัครทหารพรานทั้งสองนาย ซึ่งต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมทำกิจกรรมพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ วันนี้กำลังพลจากหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพระนครสำนักการระบายน้ำสำนักสิ่งแวดล้อมสำนักการโยธากรุงเทพมหานครตลอดจนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และประชาชนจิตอาสาในโครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น ได้ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โดยเก็บกวาดเศษขยะสิ่งปฏิกูลทำความสะอาดล้างพื้นผิวจราจรในถนนหน้าพระลานถนนหน้าพระธาตุถนนพระจันทร์และถนนบำรุงเมืองทาสีขอบคันหินรอบสนามหลวงทั้งรอบในและรอบนอกรวมทั้งขอบคันหินถนนรอบพระบรมมหาราชวังปรับปรุงภูมิทัศน์สวนนาคราภิรมย์ตลอดจนล้างทำความสะอาดบริเวณวัดปรินายกวรวิหารและโรงเรียนวัดปรินายกจริยานุวัตรทาสีสะพานผ่านพิภพลีลาซึ่งเป็นการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์และพื้นที่โดยรอบให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามสำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 ตุลาคมนี้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณเจตรัตนตั้งตระกูลและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ